สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON News ประจำวันศุกร์ที่ 19 เมษายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BOON News ได้ทาง Facebook BOON News YouTube ข่าวบุญ News ค่ะ และยังติดตามรับชมทบทวนได้ใน Zoom 072.com และออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะเรามีข่าวสารมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ จากวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานีนะคะ ได้จัดพิธีบรรพชา และอุปสมบทโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ ธรรมทายาทรุ่นบูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย โครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 51 และโครงการบวชพระนานาชาติ AEC และ WAB รุ่นผู้บริหารค่ะ โดยภายในงานนาคธรรมทายาทกว่า 177 รูปจากโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 51 และโครงการบวชพระนานาชาติ AEC และ WAB รุ่นผู้บริหาร พร้อมด้วยเจ้าภาพอุปถัมภ์คณะผู้ปกครองคณะญาติมิตรได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณณมหาธรรมกายเจดีย์พระพุทธเจ้า1 ล้านพระองค์ ทั้งยังได้ประกอบพิธีวันทาเจดีย์ด้วยจิตที่ผ่องใส ก่อนที่จะได้เข้าพิธีขอขมาและรับผ้าไตรจากผู้ปกครองและคณะญาติมิตรด้วยความอบอุ่นปลื้มปิติที่กุลบุตรจะได้ออกบวชเป็นหน่อเนื้อแห่งพระชินสีผู้ได้ชื่อว่าเป็นทายาททางธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะทำรงรักษาพระสัทธรรมคำสอนให้คงอยู่ต่อไป ผู้ที่เป็นบิดามารดาก็ได้ชื่อว่าเป็นญาติของพระศาสนาด้วยนั่นเอง การบรรพชาและอุปสมบทครั้งนี้จึงนับเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ที่พ่อแม่ต่างรอคอย ส่วนในภาคบ่ายนาคธรรมทายาททุกท่านได้เข้าพิธีบรรพชาณอุโบสถวัดพระธรรมกายโดยได้รับความเมตตาจากพระครูปรัชรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นพระอุปัชฌาย์ให้โอวาทมูลกรรมฐานและคล้องอังสะยกฐานะของนาคธรรมทายาทขึ้นสู่การเป็นสามเณรผู้ครองผ้ากาสาวพัสตร์พร้อมที่จะรับไตรสรณคมและศีลเป็นสามเณรผู้สำรวมด้วยศีลาจารวัตรควรแก่การเคารพกราบไหว้จากผู้ปกครองและคณะญาติมิตร จากนั้นเป็นพิธีถวายบาตรแก่สามเณรเพื่อจะใช้ในการอุปสมบท ซึ่งในพิธีอุปสมบทนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นพระอุปัชฌาย์ แวดล้อมด้วยคณะพระเถรานุเถระ พระคู่สวดและพระอันดับ จากนั้นสามเณรได้ทยอยเข้าอุโบสถเพื่อประกอบพิธีอุปสมบทจนเสร็จสิ้นพิธีกรรม พร้อมที่จะเป็นพระภิกษุผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา มุ่งศึกษาหนทางดับทุกข์เพื่อเข้าสู่บรมสุขที่แท้จริง สำหรับโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทบูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ได้จัดขึ้นเพื่อให้ธรรมทายาทได้มีโอกาสศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องการทำทาน รักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนา พร้อมกันนี้จะได้ฝึกวินัย เคารพ อดทน เพื่อความเป็นผู้สมบูรณ์พร้อม ด้วยศีลธรรมอันงดงามตามแบบชาวพุทธ ผู้ถือพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง นำความรุ่งเรืองมาสู่พระพุทธศาสนาต่อไป และที่สำคัญพระภิกษุทุกรูปตั้งใจมาบวชเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในอายุวัฒนมงคล 80 ปี ในวันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้ ซึ่งการออกบวชในครั้งนี้ นอกจากจะได้บุญจากการบวชแล้ว ยังได้แสดงออกถึงความรัก ความกตัญญูต่อบุคคลอันเป็นที่รักยิ่ง ดั่งแก้วตาคือพ่อแม่ และบุคคลอันเป็นที่เคารพรักยิ่ง ดั่งดวงใจนั่นคือหลวงพ่อธรรมชโย ผู้ที่รักเราอย่างที่สุดนั่นเอง อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่ได้มาบวชนะคะ แล้วก็ฝึกฝนอบรมตนเองเป็นเนื้อนาบุญในพระพุทธศาสนาค่ะ ในช่วงนี้นะคะมาต่อกันนะคะที่ข่าวของเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายและสาธุชนได้ร่วมกันรับบุญใส่ฐาน LED เพื่อเตรียมจุดประทีปเนื่องในวันคุ้มครองโลกวันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ โดยที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้มีกิจกรรมรับบุญเตรียมงานวันคุ้มครองโลก ซึ่งเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายรวมถึงสาธุชน พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญด้วยการรับบุญใส่ฐาน LED เพื่อเตรียมงานจุดประทีปแปรอักษรในวันที่ 22 เมษายนที่จะถึงนี้ ณ มหารัตนวิหารคต 16 เสา 442 และมหารัตนวิหารคต 25 เสา 468 ซึ่งกิจกรรมใส่ฐาน LED มีผู้มาร่วมบุญเป็นจำนวนมากเกือบเต็มทุกโต๊ะที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ นับเป็นอีกหนึ่งบุญใหญ่ที่ผู้แสวงบุญต่างรอคอย เพราะการใส่ฐาน LED เป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนสำคัญของการจุดประทีปแปรอักษร ที่จะจัดขึ้นในวันคุ้มครองโลกที่จะถึงนี้ ความสว่างไสวและลานตาของประทีปที่ถูกจุดขึ้นมาเพื่อน้อมบูชาแด่ใครคนหนึ่ง ความศักดิ์สิทธิ์ที่จะสะกดทุกจิตให้ติดตราตรึงใจท่ามกลางความมืดมิดที่สว่างด้วยแสงจันทร์และประทีปที่สาธุชนรวมใจกันจัดเตรียมเพื่อบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งในวันคล้ายวันเกิดของท่าน เราผู้เป็นต้นบุญร่วมใจใส่ฐานสร้างความสว่างให้เกิดขึ้นภายในงานก็จะได้บุญกับทุกความสว่างกับทุกความศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นกับทุกท่านที่มาร่วมงานบุญนี้จึงเป็นบุญใหญ่ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยและต่างรับบุญกันอย่างเต็มที่ด้วยความสนุกสนานบุญบันเทิงค่ะ
ที่เขาบอกนะครับว่า ภาพหนึ่งเนี่ยมันสามารถสื่อคำพูดได้เป็นล้านๆคำเลย อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่า ค่อนข้างที่จะเห็นภาพชัดเจนและบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในยุคของเรา นะครับถึงแม้เราจะไม่ได้พูดเป็นคำพูดอะไรแต่ภาพที่มันสื่อออกมาโดยใช้ไฟ LED นะมันทำให้เห็นแล้วว่า ไม่ใช่จำนวนน้อยๆเนาะไอ้ดวงไฟที่ทำกันเนี่ยมันต้องเกิดจากความก็เรียกว่าความศรัทธาความตั้งใจความศรัทธานี่แหละมันถึงจะได้เห็นภาพที่ออกมาเป็นภาพที่สวยงามมากๆและสามารถถ่ายทอดออกไปให้ชาวโลกได้เห็นถือว่าเป็นบุญที่พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับงานบุญครั้งนี้ ก็เลยมีความก็เรียกว่ามีความตั้งใจอย่างยิ่งเลยที่อยากจะพาลูกๆมารับบุญตรงนี้ เพราะว่าณปัจจุบันต้องบอกตัวเราเองว่าแม้ปัจจัยเราก็มีน้อยแต่สิ่งไหนที่เราสามารถทำงานก็เรียกว่าช่วยงานได้ของพระพุทธศาสนาเราก็อยากจะช่วยตรงนั้นไปฮะเรารู้สึกปลื้มปิติกับสิ่งที่เราได้ ตั้งใจมาทำ แม้ว่าจะไม่ได้เต็ม 100% ก็ตามแต่ทุกๆครั้งที่เราเห็นภาพกับสิ่งที่เราทำออกมาถึงแม้จะมีเพียงน้อยนี้ก็ตามเราก็จะรู้สึกปลื้มทุกๆครั้งที่เราได้เห็นภาพนี้ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเราก็รับบุญทุก หลายหลายงานนะคะแต่ LED เนี่ยมันเป็นบุญใหญ่ที่เราจะต้อง ให้ความสำคัญเพราะว่ามันเป็นแสงสว่าง ไปทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงลานธรรมแล้วก็มันเป็น แปลอักษรด้วยมันเป็นบุญใหญ่เราก็ต้องใช้ความตั้งใจที่จะทำให้ได้เยอะและได้เป้าค่ะ หลวงพ่อสอน ให้เรา รักบุญนะคะ เราก็อันไหน หรือบุญไหนที่ของวัดที่เก็บเกี่ยวได้ บุญเล็กบุญน้อยบุญทุกอย่างที่อยู่ในวัดแม้กระทั่งงานที่แบบ ไม่ได้ออกหน้าออกตางานเช็ดเก้าอี้เราก็ทำหมดเช็ดเก้าอี้หรือการตีเส้นอะไรที่สภาเราทำหมด ทุกอย่างที่หลวงพ่อได้มอบหมายให้เรามาเราก็ทำแบบด้วยความตั้งใจเพราะเราอยากได้บุญกับตรงนี้ของหลวงพ่อหลวงพ่อสั่งงานเรามาเราก็ต้องทำด้วยความปลื้มปิติ เรายิ่งปลื้มมากเท่าไหร่บุญก็จะเกิดมากเท่านั้น แม้กระทั่งบุญหยาบเราก็จะรับทำ LED เราก็รับแต่ว่างานละเอียดคือนั่งสมาธิ เราก็ต้องไม่ลืมนั่งสมาธิด้วยแล้วก็จะเอาบุญการนั่งสมาธิก็จะไปฝากพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้หลวงพ่อได้ปลื้มว่าลูกๆแม้จะมีงานหยาบตรงนี้แต่เราก็ต้องไม่ลืมบุญละเอียดตรงที่นั่งสมาธิตรงด้วยแล้วก็หรือแม้กระทั่งเวลาเราประกอบ LED เราอาจจะนึกถึงหลวงพ่อหรือดวงแก้วหรืออะไรก็ได้พร้อมๆกันไปเราจะได้บุญทั้ง ได้บุญหลากหลายทั้งได้บุญตึกระลึกถึงแล้วก็ได้บุญ เก็บเล็กเก็บน้อยอะไรตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็ กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ให้บุญ ทุกบุญให้กับลูก แม้กระทั่งลูกอาสาสมัครหรือว่าสาธุชนทั้งหลายได้มารับบุญตรงนี้
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ มาต่อกันที่ข่าวจากวัดประยูรธรรมาราม จัดพิธีบวงสรวงฉัตรพระเจดีย์และฉัตรพระประธานในพระอุโบสถ วัดประยูรธรรมาราม จังหวัดปทุมธานี เนื่องในงานทำบุญอายุวัฒนมงคล 76 ปี พระราชสุทธิธรรมจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีค่ะ ณ วัดประยูรธรรมาราม อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ได้จัดงาน 5 บุญใหญ่ เนื่องในพิธีมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคลครบรอบ 76 ปี พระเดชพระคุณพระราชสุทธิธรรมาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดประยูรธรรมาราม ประกอบด้วยพิธียกฉัตรองค์พระประธานในพระอุโบสถ พิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พิธีถวายภัตตาหารเพลและมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ พิธีถวายมุทิตาสักการะพระเดชพระคุณพระราชสุทธิธรรมาจารย์ และพิธีพุทธาภิเษกยกยอดฉัตรและถวายพระบรมสารีริกธาตุเพื่อประดิษฐานสมโภชพระมหาเจดีย์ศรีสุทธิธรรมาจริยานุสรณ์ ในการนี้เจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ได้เมตตาเดินทางมาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีพุทธาภิเษกยกยอดฉัตรสมโภชพระมหาเจดีย์ศรีสุทธิธรรมาจริยานุสรณ์ โดยมีพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้ถวายพระบรมสารีริกธาตุเพื่อประดิษฐานในพระมหาเจดีย์ศรีสุทธิธรรมาจริยานุสรณ์ด้วย ซึ่งพระเดชพระคุณพระราชสุทธิธรรมาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดประยูรธรรมาราม มีมโนปณิธานในการสถาปนาพระมหาเจดีย์ศรีสุทธิธรรมาจริยานุสรณ์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เพื่อให้คณะสงฆ์รวมถึงสาธุชนทั้งชาวไทยและเมียนมาได้สักการะบูชาและประพฤติปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบต่อไปค่ะ มาต่อกันนะคะที่ข่าวจากคณะสงฆ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้นำสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปี 2567 ออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมที่ชุมชนบางคล้าค่ะ โดยทางคณะสงฆ์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทราได้นำสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณร 5,000 รูปฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยประจำปีพุทธศักราช 2567 ออกบิณฑบาตที่ชุมชนบางคล้า เพื่อเป็นเนื้อนาบุญโปรดญาติโยม รวมทั้งเป็นการทำนุบำรุง สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ฟื้นฟูศีลธรรมและรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธให้เข้มแข็ง นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างศรัทธาให้กับสาธุชนที่อาศัยในพื้นที่ได้ทำทาน ขจัดความตระหนี่ออกจากใจ บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นเบิกบานในบุญ ด้วยสองมือที่หยิบอาหารใส่บาตรแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร ด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความเลื่อมใสศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา เป็นภาพที่น่าอนุโมทนาและชื่นชมกับชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง ที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมชาวพุทธไว้อย่างเข้มแข็ง เพื่อสืบทอดไปยังรุ่นลูก รุ่นหลานได้ดำเนินรอยตาม และเป็นโอกาสอันดีที่สาธุชนได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญหมู่ใหญ่ ด้วยรอยยิ้มที่อิ่มบุญและแววตาที่ปลื้มปิติ ซึ่งตลอดเส้นทางมีประชาชนมาร่วมใส่บาตรแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรเป็นจำนวนมาก สร้างความปลื้มปิติเป็นอย่างมากให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ได้มีโอกาสสร้างบุญใหญ่ให้กับตนเองและครอบครัว โดยสามเณรที่มาร่วมบิณฑบาตในครั้งนี้ได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดภาคเรียน ให้เป็นประโยชน์ด้วยการศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อจบโครงการก็จะนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะกับการเรียนต่อไป เพื่อเป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติต่อไปค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ ไปเริ่มกันที่วัดป่าธรรมกายนานาชาติโตชิงิประเทศญี่ปุ่น จัดปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์รุ่นเทศกาลสงกรานต์ค่ะ โดยครั้งนี้มีชาวญี่ปุ่นเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 21 ท่าน และคนใหม่ 5 ท่าน ซึ่งระหว่างเข้าร่วมโครงการได้ร่วมกิจกรรมมากมาย โดยได้นั่งสมาธิและเดินสมาธิเป็นระยะเวลา 6 ชั่วโมงต่อวัน ทั้งยังได้ร่วมกันเตรียมงานบุญที่ทางวัดได้จัดขึ้น เนื่องในเทศกาลสงกรานต์อีกด้วย และจากการร่วมกันปฏิบัติธรรมหลายท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี อาทิ คิดว่าการนั่งสมาธิวันละหลายชั่วโมงเป็นเรื่องยากนั่งวันละ1ชั่วโมงไม่รู้จะนั่งได้หรือเปล่าแต่เกิดเหตุอัศจรรย์ได้มาลองนั่งสมาธิในโครงการนี้แม้เวลาผ่านไปถึง 2-3 ชั่วโมงก็รู้สึกเหมือนว่าเวลาผ่านไปแป๊บเดียวมีความสุขมากกับการที่ได้มานั่งสมาธิที่วัดแห่งนี้เพราะสัมผัสได้ถึงความเบาสบายและผ่อนคลายเป็นอย่างมาก บางท่านกล่าวว่ายังมีความรู้สึกว่ามีความฟุ้งเข้ามาในใจมากพยายามกำจัดความฟุ้งแต่ว่าก็ยังมีมาเรื่อยๆช่วงนี้จึงเริ่มปรับร่างกายและใจใหม่ ขอบคุณมากกับสถานที่สัปปายะแห่งนี้เพราะช่วยให้ปรับใจได้ง่ายขึ้นทำให้รู้ว่าการปรับร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการนั่งสมาธิ ส่วนอีกท่านกล่าวว่าเคยนั่งสมาธิแบบวิปัสสนามาก่อน พอพระอาจารย์ได้แนะนำวิธีการปฏิบัติแบบง่ายๆสบายๆยังมีความคิดว่าวิธีการนี้ไม่เหมาะกับตนเองจึงได้ปฏิบัติวิธีการเดิมอยู่แต่พอได้ลองนั่งวิธีแบบง่ายๆสบายๆท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นสัปปายะกลับมีความสุขเกิดขึ้นเพราะวัดป่าธรรมกายนานาชาติโตชิงิเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากและอีกท่านได้กล่าวไว้อย่างน่าสนใจ ว่าปกตินั่งสมาธิทุกวันอยู่แล้วเพราะเป็นครูสอนโยคะ เมื่อได้รับการแนะนำจากอาจารย์ที่สอนโยคะว่ามานั่งสมาธิที่นี่แล้วดีมากๆจึงได้เดินทางมาลองนั่งดูพอได้มานั่งพบว่าบรรยากาศดีมากนั่งสมาธิ2ชั่วโมงดูเหมือนเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วรู้สึกใจนิ่งและมีความสุขมากค่ะ นี่ก็เป็นความสุขภายในนะคะซึ่งเป็นความสุขสากลที่ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้ค่ะมาต่อกันนะคะที่วัดพระธรรมกายเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาจัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันเทศกาลสงกรานต์ค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายกองบุญชำระหนี้สงฆ์โดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรประภัสสรผิวเพ่งกัลยาณมิตรอุดมน้อยมณีและกัลยาณมิตรจันดีหน่อแผนคำ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยประธานคือครอบครัวอเลนครอบครัวเบลมัสครอบครัวเหมสถาปัตย์และกัลยาณมิตรสุกัญญากอนซาเลสพร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธทั้งยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ส่วนภาคบ่ายได้เปิดวิดีโอประมวลภาพครบรอบ 20 ปีวัดพระธรรมกายเท็กซัสเพื่อให้ผู้มีบุญได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกัน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่ามหาสงกรานต์โดยประธานเอกนำกล่าวคำถวายผ้าป่าคือกัลยาณมิตรประภัสสรผิวเพ่งกัลยาณมิตรสิริพร กาญจนเรขาและกัลยาณมิตรภัทราอู่เพชรและโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่าเนื่องในเทศกาลสงกรานต์เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง จากนั้นเป็นพิธีขอขมาคณะสงฆ์พิธีส่งน้ำพระพิธีรดน้ำขอพรผู้ใหญ่และพิธีอธิษฐานจิตก่อเจดีย์ทรายเนื่องในวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยโดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและเบิกบานในบุญกันทุกท่านค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีตักบาตรเนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์และพิธีทอดผ้าป่าชำระหนี้สงฆ์ค่ะ โดยภายในงานพระครูโสธิธรรมวิเทศรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนกว่า 200 คนปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโยก่อนที่ทุกท่านจะได้อาราธนาศีลห้าและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรวีรพินอินแก้วเป็นประธานนำกล่าวคำถวายและในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียคถาและนำคณะสงฆ์ให้พรจากนั้นสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นกว่า 200 ท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันสงกรานต์เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธพร้อมทั้งน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายยอดนักสร้างบารมีทุกท่านได้ตั้งริ้วขบวนทอดผ้าป่าชำระหนี้สงฆ์เพื่อน้อมถวายผ้าไตรด้วยแรงทรัพย์ที่หามาด้วยความยากลำบากผ่านความเสียดายและความหวงแหนมาฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนาเพื่อเพิ่มพูนทานบารมีให้กับตนเองจากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าชำระหนี้สงฆ์โดยท่านประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสิริยาดาวนากุลกัลยาณมิตรอีสเทิร์นบริหารและกัลยาณมิตรนิติขอหิรันส่วนกัลยาณมิตรสุจินดาบริหารนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่าและโอกาสนี้พระครูโสธิธรรมวิเทศได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะเรามาต่อกันนะคะที่โซนยุโรปกันบ้างที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษได้จัดงานบุญมหาสงกรานต์เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยค่ะ โดยภายในงานพระครูวินัยทรรณภพโชติลาโภเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายลอนดอนได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ใสบริสุทธิ์ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้ปะพรมน้ำมนต์แด่สาธุชนที่มาร่วมงานเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันปีใหม่ไทยจากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรนวลพันธ์เจฟฟรีย์กัลยาณมิตรมาลัยแคมเบลกัลยาณมิตรธัญลักษณ์ลอเรนซ์ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรกันนิกาพาร์เกอร์และกัลยาณมิตรใจรักเชอร์มาริส พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ทั้งยังได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เนื่องในวันสงกรานต์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีกล่าวเปิดงานโดยคุณลุยซี่โมราเรสรองนายกเทศมนตรีเมืองโวกิ้ง หลังจากนั้นพระครูวินัยทรรณภพโชติลาโภได้นำทุกท่านร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยด้วยการส่งน้ำพระพุทธรูปพระสารีริกธาตุและรูปหล่อพระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมารทั้งยังได้ร่วมกิจกรรมรดน้ำขอพรแก่ผู้มีอุปการะคุณของวัดพระธรรมกายลอนดอนและร่วมกันสืบสานประเพณีไทยด้วยการก่อเจดีย์ทรายซึ่งเป็นประเพณีที่สืบสานกันมายาวนานซึ่งทุกท่านที่มาร่วมงานทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นต่างสนุกสนานเบิกบานปลื้มปิติที่ได้ทำบุญกุศลร่วมกันเนื่องในวันสงกรานต์ซึ่งแม้จะอยู่ต่างแดนแต่ก็ยังสามัคคีชักชวนกันมาสั่งสมบุญร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ให้คงอยู่สืบต่อไปค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะในช่วงนี้นะคะบุญนิวส์ก็มีสถิติ 10 อันดับยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งจากทั่วประเทศด้วยจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะอันดับ 1 นครหลวง 10 อันดับ 2 นครหลวง 1 อันดับ 3 นครหลวง 14 อันดับ 4 นครหลวง 13 อันดับ 5 นครหลวง 5 อันดับ 6 นครหลวง 6 อันดับ 7 นครหลวง 9 อันดับ 8 นครหลวง 16 อันดับ 9 นครหลวง 8 และอันดับ 10 นครหลวง 11 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับ 1 จังหวัดศรีสะเกษอันดับ 2 จังหวัดอำนาจเจริญอันดับ 3 จังหวัดปทุมธานีอันดับ 4 จังหวัดขอนแก่นอันดับ 5 จังหวัดเลย อันดับ 6 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 7 จังหวัดสกลนครอันดับ 8 จังหวัดอ่างทองอันดับ 9 จังหวัดร้อยเอ็ด และอันดับ 10 จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะกับทุกท่านที่ร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันมาอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะในช่วงนี้เรามีข่าวบุญมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะผู้มีบุญทั่วโลกมาร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ยอดสวด 6,315,808,080 จบเนื่องในวันคุ้มครองโลกตรงกับวันจันทร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 สวดแล้วก็ส่งยอดสวดกันมาได้นะคะที่ www.forbrighterworld.com ค่ะ และขอเชิญร่วมถวายมหาสังฆทาน 10,000 วัดทั่วไทยกตัญญูบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปีในวันจันทร์ที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2567 วันคุ้มครองโลกณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดหรือหมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ และขอเชิญเยาวชนชายอายุระหว่าง 12 ถึง 15 ปีสมัครบวชเรียนบาลีโดยสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤษภาคมณ อาคารค่ายจองแชมป์หมู่กุฏิสามเณรวัดพระธรรมกายสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092-446-6916 ค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารงานบุญที่บุญ News นำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกนะคะเรามาปิดท้ายกันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่าสัมมาทิฏฐิสมาทานาสัพพังทุกขังผู้มีสัมมาทิฏฐิย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงค่ะช่วงนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ